ค่ะคุณจันทาก็มีเรื่องราวสำคัญนะ
ค่ะ
ที่ได้ไปร่วมฟังมาด้วยนะคะเป็นหนึ่งในโครงการที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอตะกั่วป่านะอำเภอกระโปงด้วยนะถัดไปจนถึงที่คลองศกเลย
อา ใช่ค่ะ โอ้ ใช่อันนี้ก็เริ่มตั้งแต่
นะที่พนมเลย
สามแยกโคกเคียน
ค่ะ
อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาไปจนถึง อำเภอพนม
พนมค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ใช่
ซึ่งก็ในวันนี้นะคะทางกรมทางหลวงค่ะเขาได้มีการจัดประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสัมมนาครั้งที่2 นะคะ
ค่ะ ครั้งที่ 2แล้ว
ในการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ
โครงการสำรวจออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจร บนถนนหลวง หมายเลข 401 ตั้งแต่
ค่ะ
แยกโคกเคียนไปจนถึงเขาสกนะคะทางนี้ก็เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมขนส่งอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ
นะยาวจนถึงเขาศกเลย
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
อืม
ก็มีนายไตรทิพย์สกุลประดิษฐ์ค่ะ นายอำเภอตะกั่วป่าไปเป็นประธานในการเปิดการประชุมด้วยนะคะ
ค่ะอันนี้คือการเป็นการสัมมนาครั้งที่2นะคะเพราะว่า
ค่ะ
ครั้งแรกที่คุณจันทาก็ไปเข้าร่วมนะคะครั้งแรกเนี่ยคือการบอกว่าจะมีการ
อืม จะมีการก่อสร้าง
ก่อสร้างนะ
แล้วก็
จะศึกษาด้วย
มีรูปแบบให้เลือก
อะไรบ้าง
1 2 3 4
ใช่ค่ะ
นะ หลังจากที่มีการสัมมนาครั้งที่1ผ่านไป
อืม
ก็ได้มีการ ตกลงกันนะคะมีการเลือกแล้วนะคะว่า
ค่ะ
ตรงสามแยกโคกเคียนเนี่ย
เลือกเป็น
เลือกเป็น หมายเลข 3รูปแบบที่ 3
รูปแบบ ค่ะรูปแบบที่ 3ใช่ค่ะก็คือเป็นวงเวียนมีสะพานยกระดับ1ทิศทางนะคะเพราะว่า1คือค่าลงทุนเนี่ยก็คือน้อย
นะ ค่ะ
2คือระยะเวลาก่อสร้างเนี่ยก็น้อยเช่นเดียวกันทำให้เกิดผลกระทบเนี่ยน้อย
<clears throat> ค่ะ อืม
ด้วยนะคะอันนี้เป็นทางที่เลือกกันนะคะส่วนจุดตัดทางหลวงหมายเลข409ค่ะแยกป่าไม้ค่ะคุณจันทา
ค่ะ
เลือกเป็นทางเลือกที่เท่าไหร่คะ
ตรงที่แยกป่าไม้นะคะก็ใช้รูปแบบทางเลือกที่3เหมือนกันนะคะซึ่งก็
ค่ะ เช่นเดียวกันนะ
มีความเหมาะสมที่สุดแล้วก็มีความปลอดภัยสูงสุดค่าลงทุนในการก่อสร้างน้อยกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ มีความปลอดภัยมากกว่านะคะพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมเสนอความคิดเห็นนะคะก็ได้ช่วยกันเลือกนะคะ
อืม
ซึ่งในพื้นที่อำเภอตะกั่วป่าก็มีอยู่2จุดนะคะที่มีความเกี่ยวเนื่องนะคะ
อืม ใช่ค่ะก่อนที่ถัดไปเนี่ยเขาจะไปที่อำเภอกระโปงนะเพื่อไปดูตรงจุดทางโน้นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โดยที่ค่ะ
ตรง แยกปากทางเหลนะ
อืมใช่ค่ะต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะแน่นอนว่าเพื่อที่จะสำรวจแล้วก็ออกแบบรายละเอียดของทางหลวง4ช่องจราจรนะคะช่วงโคกเคียนจนถึงเขาสกนะคะให้ได้มาตรฐานแล้วก็เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจแล้วก็สังคมค่ะอันที่2เนี่ยเพื่อที่จะศึกษารวบรวมแล้วก็วิเคราะห์สภาพแวดล้อมในปัจจุบันการจราจรแล้วก็การประเมินผลกระทบทางสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยจะก่อให้เกิดอะไรขึ้นบ้างก็คือช่างง่ายๆก็คือเหมือนช่างข้อดีและข้อเสียที่จะเกิดขึ้นว่าอะไรมันมากกว่ากัน
ค่ะ <clears throat> ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อันที่3ก็คือการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะคะอย่างเช่นวันนี้ใช่ไหมคะ
พอ ใช่ค่ะพอพูดมาถึงเรื่องนี้นะคะ
เป็นยังไงบ้าง
เมื่อช่วงเช้าที่ว่ามีการประชุมนะ ประมาณ 9:30 น.นะคะ หลังจากพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็มี
ค่ะ อืม
ประธานที่ปรึกษาโครงการนะคะ ก็มา พูดคุยถึงแนวทางที่เราจะเลือกกันใช่ไหมคะ ซึ่งก็มีการเลือกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็มีการอธิบายถึงข้อดีข้อเสียต่างๆ
อืมๆ
แล้วก็ ผลที่คาดว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับนะคะเรียบร้อยนะคะ
จะได้รับเนาะ
แล้วก็มีการบอกว่า จะหลังจากขั้นตอนนี้จะต้องทำอะไรอีกบ้างนะคะ
อืม
หนึ่งในนั้นก็มีที่ดีเจมะตูมบอกเมื่อกี้นะคะ ว่าในเรื่องของการศึกษาผลกระทบของสิ่งแวดล้อมนะคะ
อันนี้ใช่อยู่แล้วนะ
เพราะว่าในส่วนของการก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันแน่นอนค่ะ มันจะต้องมีผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
แล้วก็พี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมการรับฟังนะคะ ก็มีการ เสนอความคิดเห็นกันนะคะ เพราะว่าท่านนายอำเภอนายไตรทิพย์สกุลประดิษฐ์เนี่ยเขาบอกว่า ถนนหนทางที่เขามาสร้างเนี่ยก็ ส่วนใหญ่แล้วเป้าหมายสูงสุดก็เพื่อพี่น้องประชาชนผู้ที่จะร่วมใช้เส้นทางด้วยกัน แล้วก็พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นเนาะ
อืม อืมค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้าร่วมวันนี้เสนอความคิดเห็นกันให้เต็มที่เลย
อืมแบบว่า อยากจะรู้อะไร มีอะไรพูดเลยพูดเลยณเวทีนี้
ค่ะ การนำเสนอในวันนี้ไม่มีใครผิด
อืม
ไม่มีใครถูก
ไม่มีใครผิดถูกเนาะ
นะ
ค่ะ
ยังไงเนี่ยคือผู้ที่รับผิดชอบโครงการเนี่ยเขาก็รับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ
อืม ค่ะ
มีการตอบคำถามกันเรียบร้อย
ว่าเดี๋ยวมีเสียงนะคะของท่านเจ้าเป็น
อ๋อ ใช่
ผู้จัดการโครงการนะคะโครงการนี้ที่ท่านเนี่ยก็ได้พูดถึงโครงการแล้วก็มาตรการความปลอดภัยที่เมื่อก่อสร้างแล้วจะมีการทำอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ ใช่ เพราะว่าเวลาเขามีการก่อสร้างถนนเนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะได้รับความเดือดร้อนเนาะ
เออนะ ใช่ใช่ค่ะ
เขามีมาตรการยังไงบ้าง ไปฟังกันไหม
บ้างนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เป็นการประชุม สัมมนาครั้งที่2ของโครงการนะครับ เพื่อสรุปรูปแบบการคัดเลือก ของโครงการที่เหมาะสมประกอบด้วยรูปแบบหน้าตัดถนน ของโครงการและรูปแบบทางแยกต่างระดับของโครงการ ซึ่งโครงการ ได้มีการประชุม มาแล้ว2ครั้งนะครับ ครั้งแรกเป็นการประชุมที่โครงการ และก็กลุ่มย่อยครั้งที่1ครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่2เรียกว่าสัมมนาครั้งที่2นะครับเพื่อสรุปรูปแบบทางเลือก และจะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นต่อ เรียกว่าการก่อสร้างก็ใช้หมด3 ปีนะครับโดยปกติ3 ปีงบประมาณนะครับ สำหรับงบประมาณก่อสร้างก็จะทราบเมื่อมีการออกแบบรายละเอียดแล้วเสร็จครับและการประชุมวันนี้ เมื่อได้ผลสรุปแล้วก็จะนำไปทำแบบเบื้องต้นก่อนนะครับ เมื่อได้แบบเบื้องต้นแล้วก็จะมีการศึกษามาตรการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ว่าการออกแบบการก่อสร้างมีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือด้วยการศึกษา EIA นะครับ เมื่อภาพผลกระทบแล้วก็จะมีการกำหนดมาตรการต่างๆ เช่น มาตรการระหว่างก่อสร้าง เช่น เรื่องฝุ่นละอองเสียงดังนะครับ อาจจะมีการมาตรการการป้องกันฝุ่นละออง มาตรการป้องกันเสียงอย่างเช่นกำแพงกันเสียงระหว่างก่อสร้าง มาตรการความปลอดภัย เช่น การจัดการจราจร การเบี่ยงถนนนะครับ ว่าจะเบี่ยงอย่างไร เพื่อให้การก่อสร้างมีผลกระทบต่อรถที่วิ่งสัญจรไปมาประจำนะครับ ก็ในการประชุมครั้งต่อไปเรียกว่าการ ประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่2ก็คือเป็นการนำแบบเบื้องต้น แล้วก็มาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมมานำเสนอนะครับ ก็แยกโคกเคียนก็ยังมีทางเลือกอยู่สามทางเลือกนะครับก็จะสรุป
ค่ะ
ว่ารูปแบบไหนชนะ ก็มีการเปรียบเทียบด้านวิศวกรรม ด้านค่าก่อสร้าง และก็ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คือรูปแบบที่ชนะก็คือ เป็นรูปแบบสะพานทิศทางเดียวจาก ภูเก็ตไปสุราษฎร์ธานีครับก็ด้านล่างก็จะเป็นวงเวียนครับ
ในช่วงระหว่างที่มีการก่อสร้างอะค่ะมีมาตรฐานหรือว่ามาตรการในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนยังไงบ้าง
ก็มาตรการก่อสร้างอย่างแรกที่สำคัญคือเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็ การขยายถนนก็น่าจะขยายเส้นทางด้านนอกก่อนนะครับ ที่ปัจจุบันทั่วไปขยายเส้นทางด้านนอกเสร็จ ก็ในช่วงที่เป็นถนนเนี่ยก็รถสัญจรไปก่อน แล้วก็จะต้องมีการแบ่งพื้นที่ ที่ก่อสร้างกับพื้นที่ส่วนที่สัญจรอยู่นะครับ เมื่อขยายเส้นทางด้านข้างเสร็จนะครับ ก็อาจจะ ผันรถไปวิ่งด้านข้าง แล้วก็มาปรับปรุงด้าน ถนนเดิมแล้วก็สร้างเกาะกลางครับ นะครับ ก็จะมีสำนักงานโครงการมาตั้งอยู่ในพื้นที่นะครับ ก็ถ้ามีปัญหาอย่างไรก็สามารถติดต่อที่โครงการหรือว่าในหมวดทางหลวงหรือแขวงทางหลวงที่รับผิดชอบได้นะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ประจำอยู่24 ชั่วโมงนะครับ ก็บางทีถ้าเรื่องฝนตกหรืออุบัติเหตุก็เจ้าหน้าที่ก็ดึกๆก็ต้องมาดูแลนะครับ แล้วก็เรื่องไฟฟ้าแสงสว่างระหว่างก่อสร้าง เรื่องป้ายจราจรระหว่างก่อสร้างก็ต้อง จะมีมาตรฐานกำหนดของกรมทางหลวงอยู่แล้วครับ
เวลามีการก่อสร้างถนนเนี่ย เขาจะมีมาตรการในการดูแล
ความปลอดภัยอะนะ
ผู้ ความปลอดภัยยังไงบ้างนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเขาอะมีเขาเรียกว่าเป็นสำนักงานใกล้ๆบริเวณที่มีการก่อสร้างเนี่ยถ้ามีอะไรเนี่ยเขาไปติดต่อเขาได้ทันทีเลยไม่ว่าจะพบปัญหามีเศษอันนั้นหล่นเหล็กหล่นมีปูนมีอะไรเกาะถนนทำให้การจราไปบอกเขาได้เลยแจ้งได้เลย
อา ค่ะ ค่ะ แจ้งข้อมูลได้ทันที
นะ ทางกรมทางหลวงนะคะยังมีอยู่
24 ชั่วโมงนะ นี่ค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะ สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปได้ที่เว็บไซต์
ค่ะ
www.แยกโคกเคียนเขาสก.com
ภาษาไทยเลยนะคะไม่ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเขียนว่าหรือว่า
ค่ะ
search Google คำว่าแยกโคกเคียนขีดเขาสกได้เลย
อืมค่ะ
ค่ะ